้าทุกคนโบได้โดนแล้วป่าอันนี้ก็ได้หุน่ออน,อนอ่อนโซนแถวว่าปลาลิงเนาะนี่เนาะเอิญวลาปลาลิงอย่งให้ใจอ่าง,งาบมางาบอยู่ทุกคนป่าไล่มมงเด้อเฮ็ดว,นวันซชากี้ค่ไล่มองม่านผู้ไล่มองกับม่านม่านนะ่ะเมื่อวนผู้นี้ให้ได้ป่าตัวนี้ก็คือว่าม่านม่านไปแล้วได้ทุกคนหุ่นอะหนักเลยทุกคนนี่นะโมเมนต์ธรรม,มดานีนนี้นะเป็นเป็นปลาลิงเนาะ เป,เป็นเป็นปลาลิงหนักมึงเศร้ากิ๊กสีอุ้มให้เบิ้งเด้อเศกิ๊กสีอุ้มให้เบิ้งปลาลิงนี่ทุกคนเ <c oughs> อิ้นว่าปลาลิงอยาแล้วก็เมือกปลา ปลาลิงทุกคนผู้ใดใดป้าอันนี้นะ่ะม่านขนาดแล้วมื้นี้นะ่ปะปลาลิงปลาแคปะปลาขิงเนะาะแต่วา่าอืมเหีอยถะบ่ธรรมดาเลยได้ทุกคนเหี่ย่มันกะหนักไปเอ่อนสอน อันชา,นาแลชาปลงไดมาละชาแปลงกัซิมาอันเปิดน,น้ำเนาะเปิดน้ำนี่บอกทุกคนตอนนี้จอนข้าสมขึ้นแบบนี้เปิดน้ำนี่เนานนะสดสด บัหัวเค็ดได้ออเดดอนินเดียวไรคอมมินบอกว่ากัน่เดื้อเนาะมันคือเอิอนเอิอนบัคือกั้นนะแต่ป้าโจ๊ะป้านัน้นเขาจะเอิอนบัคือกันแล้ว เปลี่ยนสีล้างมันจะเป็นสีแบบเหมือนเหมือนแบบนี้นี่เนะีะยละทองมันจะเป็นทีข้าวมันมันเขาจะเอินปันนั่งเต็มพวกนี้เนะเอืนปันนั่งผู้ใหญ่ก็คือมาาน มาไล่ธรรมดาทุกคนเนาะไล่มองก็มีมือใดมือบุอไรี่จะวซร่าจะใดไล่กลัวเด้ผู้มานนะนะขันผู้บมานกะบบ่บุไรีไปปานีปลาลิงประมาณซ้ำโลปลายโตเดียวในซ้ำโลปลายคนแต่เบิ้งคือตัวบักย้อยเนาะถ้าปัจจุบันชีตในหน่อยกว่านี้ขันซ้ำโลปลาย แต่ว่าป้านี้เป็นปลาลิงปลาลิงมาเสร็จขวกระห้างก็เคยเห็นตัวตัวซ้ำนี้ตัวใหญ่ให้ได้บ่เคยบ่เคยมามาเห้มาโพจกเคื่อนนะเห็นแต่คือว่าใหญ่กันปลาจ๊กเนาะขาก้าหงโดไปเอิ่นปลาปลาจ๊กคือหน่อยกว่านี้กันซ้ำโดไปหายใจอ่างมางาบอยู่หาใจอ่างมางาบอยู่ทุกคน ແດງເຫັດຍັງກິນແຊບປາລິງນະຊິັນກິນປດົມສທທອງທອັດປດງຄືຊິ บอกมันมันมันคือปลาเจ้าดีสินะมันเรื่องมันทองสินี่แหละมันเปื่อยบอกมันให้เห็นอะไรก็อิสานไม่ให้ตะนกระไดสนให้ตัวนังไื่ยบ่าเออปลาสงัวเนาะป่านป่านจะจ่อยเนี่เนาะเออสังัวเดกสังหัวสั้นลอยไปไปเลย บอกอันนี้นะอันตูวอันนั้นก็อันนี้มันคล้ายๆคือปลาปลอ๊ตบุปลาโอ๊อให้เจ้าคิวน่ะโหไหนุกคนณแบบข้าเจ้ากินอยู่กับปลาข้าเจ้าหูหันสีเลยอันนี้สงวนขีนึ่งสงวนบุ๊คอ๋อสงวนกับสงวนกับนางแดงมันเดียวกันบุคือตัวอันนางแดงแลมันตัวเด็กตัวซ้ำตัวอันนนั้อันนั้นให้มันอย่าเอาแก้มฝาดิใส่ Bà. bà đi nó hại sâm mặn sâm mò, bỏ lèo, và gia sáng loại bài leo, bà để sống bỏ đi chuột. rồi. hoài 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 chung một hoài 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 chung rồi xuống hoài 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 ngân xu hoài bà hoài <laughs> <laughs> cái hoài hoài lập hoài đấy bà hoài lại hoài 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 thả lùng xì hoài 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 xì บเอินปลายังก็เอินปลาสัง,งวัวอันนี้บแม่นปลาลีแต่ว่าปลาสัง,งัวมันจะแพงปลาสัง,งัวทีหนึ่งเนาะปลาสัง,งวัวจะทีหนึ่งแต่ว่ามันบุคอยมีบรนไดทุกคนพะคนใดก็ได้ตูนตูอนอยตูนยังไปสินะพะกระได้ตูแบบซ้ำโลซีโลแบบโดดซีมันยา,ากได้ทุกคน เมนูก็จะเป็นจุ่มเมนูแนะนาเป็นเมนูจุ่มนะทุกคนเด้อเป็นเมนูแนะนาเป็นเมนูจุ่มเนาะตัวนี้นะจะได้ประมาณซ้มซ้ำลูกซ้ำลูกครึ่งส้ำลูกครึ่งก็จะเป็นประมาณหกเจ็ดลอยทุกคนเนาะสดสด เอามาเขาแรกกับบุพเพตะโขนคนเอาแล้วนี่นะกาสะปเป่งพื้นฐานยังแล้วสะเป่งกับใบซุ้งพื้นแล้วนี่นะป่าลาวป่าสนาคามนี่เขาจะว่าเสบเนาะเสบแบบเป็นน้ำเป็นค้งเคสที่เสบอุดมสมบูรณ์เหมือนซะจากป่าจากเขาจะยังกับแบบมารว,วมกันอยู่นี่กองกันอยู่นี่เหมือนป่าหันกาคือว่าไลาบ่บ่อเทียบใส่ผักไตผักย่างเรามันจะบอ่อซู่เนาะแต่ว่าไล่โบกันไล่อยู่บางสวงเนอะไล่บางสวงที่ปากขึ้นไล่ แต่ว่ามันจะมันจะเซฟกลัวเนาะสาแต่ละเคตเนาะเคตไตกระสังจัตุรคามเซตเนื้อเาสร้างจัตุรคามเนาะเพราะว่าป่ามันมันมันเซฟเป็นยังสินะเนาะป่ามันมันมันเซฟเทิงเทิงว่าป่าเขตอื่นจะไล่กลัวแต่ว่ามันมันมันค่วมเซฟมันบอสูข้องอันป่าอยู่อยู่เคตจัตุรคามนะทุกคนเนาะจัตุรคามมาเช้กิ๊กชื่อว่าอุดมสมบูรณ์แล้วทุกคน การเกษตรปลูกเฮ็ดการประมงยังคือโอ้ก็อุดมสมบูรณ์เนาะอุดมสมบูรณ์เลยนี่ปลาสงัวเออบ่แม่นปลาลิงตัวนี้นะเออปิดจอบไปทุกคนเอาไว้พอกันที่อันบัดลุงนั่นยามมองมาเด้อมันสิหอปลาอย่างแดบางเือก็ได้ฮอดปลาแคปลาโจกปลาอีหยังหลากหลายปลานอุดมสมบูรณ์จังว่า